ตอนนี้เบ้าเสียงการเลื่อนทางเต่เมืองแอดจะมาสู้สำเนือเนาะจะขึ้นเมืองสำเนือแต่บา่าใกล้ทางมาเป้าเสียงก็จะเห็นพิธีเข้าเสริมสร้างงานบุญอยู่ที่บ้านขั้วดินเนาะบ้านขั้วดินเมืองสำเนือกไฟหัวพันและกล้ามาชมบรรยากาศโอ้คึกคืนเลยนี่ก็คือเข้ากะเกี่ยมกะเกี่ยมที่จะสะดองหรือบา่า แสดงศิลปะของบ้านของขาเจ้าเนาะทุกคนนี่งามายเนาะนี่อันนี้ก็คือบุญส่วนเผากมุบุญส่วนากมุที่ขาเจ้ายัางฮักซาและกับวัฒนาธรรมข้าเจ้าว้เนาะนี่โอ้แขกมาไล่เด้อเนาะแขกคุญญยไหไล่เนาะ่นาเนาะ <laughs> <ม> <laughs> กาเป็นประเพณีที่ขาเจ้าฮักซาอนุรักษ์ฮักซาเอาไว้เนาะเพื่อว่าเฮยืนยาวตลอดไปเนาะนี่ ทางนี้เนาะสุม,มัยเละนึ่มกระเมาพิธีสเสร่มสลองบุญกระเละส่วนเผากระมุบ้านขั้วดินเมืองสันนัวไคยงวัวผันั้งบันทีสาวหกเลือนนึงซ่องมาสาวซี่เนาะนี่พวกบาเสียงกระไดโอกาสได้มาพบเนาะนี่โอ้คนไล่เนี่ยสาวบ้านเซนเน อีกบน,นานนะจักน้อยเขาจะมีการแสดงศิละปะวัฒนธรรมเน,นาะศิลปะวัฒนธรรมยิดของแบบดังเดิเมแท้ๆเลยด่านี่นเนาะเไม่เละตัวนี้ก็เป็นนะอนาคอนดะ์ดม เจ้าอันอ้ายอันเทอราปีก็จะได้ได้ได้เฮ็ดตลอดบ่บ่มันเป็นจังซี่เนาะเจ้าก็เฮาก็บ่ได้เฮ็ดเทอราปีนั่นอ๋อแต่ว่าเฮาเฮ็ดใหญ่น่นี่เฮ็ดแบบอันน่ะคเมืองเฮ็ดแบบอันน่ะอยู่ภายในบ้านเจ้าเฮานั่นน่ะเจ้าเฮาจะเฮ็ดแบบอันน่ะถ้าว่าเฮ็ดแต่ละครอบครัวนี่ปีนึงจะเฮ็ดเทื่อนึงเนาะเจ้า เขาหลเฮ็ดเฮ็ดวงมดบ้านนี่โอ้มันเป็นจุดสุ่มเลยจุดสุมเลยครัแต่ว่าทาคือเดียวได้เคยน่ะลมเคยเว้านะเจ้าๆแม่นๆๆโอ๋เลยเฮ็ดน่ะ3ปีหรือว่า4ปีโอ้เป็นเทื่อนึงได้เฮ็ดคามเทื่อนึงเป็นมานะความสร้างสรรค์รเจ้าเจ้าๆภายในระหว่างน่ะบ้านเฮาพระเจ้ว่าเฮา อันยัติพี่น้องมาเตอบันเนื้อเจ้าๆเปนเป็นเป็นเพื่อเป็นนางเนาะเจ้เป็นเป็นแลทั้งนั้นก็อื่นมาหมดอื่นมาสังสครับเจ้าๆๆลูกหลานพันธุ์ของเนาะจาแอันนี้สพกะุยอะเตัวอย่างว่ายุ้ามันแนนอนวีนนะ มันจะมีอยู่นะสามบ้านเจ้าเราเยายากเอื้นเข้ามาสร้างสรรค์ความสงบเจ้าก็กาซึสมกันรรหว่างตัวอย่างมาบ้านเขามีสัยยนหาบบ่เจ้าก็มาแสดงอยู่บ้านเฮาลุด มาไปเจ้าผู้พีเราเะไรไปเจ้าผราเลยเด้เจ้าเจ้าเจ้าท่านอ้ตัวย่างมาพี่ชุมาเขาพบซ้ำปีจะมาจัดอยู่บ้านเฮาตั้งครบซ้ำพีจะไปจัดอยู่บ้านบ้านไหมเม่นแล้วโอ้เฮาเบียนกันไปแต่ว่าบ้านอื่นเข้าเขาบุสมบัติเจ้าเจ้าเจ้าเมนเมนเขาว่าเพื่นว่ามัมีความสามารถจะเป็นเราก็จัดอยู่บ้านเฮาเจ้าเจ้าเจ้าเมนซ้ำพี่เสร็จแล้วมันว่าเราไดจัดเลยเจ้าเจ้าดีใจดีใจโอ้ดีใจเนาะที่ได้มามาพบบรรยากาศแบบนี้ก็เป็นวัฒนธรรมเขา ส่วนเผ่าเฮาที่รักษาได้ดีเนาะเพื่อว่าให้รู้ให้ด้านได้เบิ่งบ่เสียงก็บ่ได้ตั้งใจดอกว่าเออสิมาบุญบ่แม่นแต่ว่ากายมาเห็นกแดโอ้ขอบใจและีใจแฮงเนาะแล้วก็่เสียงกจะทาเบิ่งวิธีการแสดงเออเจ้าๆๆเอ้าเากๆเจ้าเจ้าเอาตัวนี้ได้ๆ บังเอินที่เฮาเลาะมาตามทางก็เห็นเขาเจ้าจัดงานบุญกะมุนอนี่เฮาก็มาแวะกินข้าวสิมอาหารนําเขาเจ้าก็เป็นอาหารที่แบบพื้นบ้านพื้นบ้านเลยเมนูนี้แกงปลากาบเนาะแล้วก็เมนูนี้พิเศษที่สุดเมนูนี้แกงนูเดียวนี่แกงนกินเล้านํากันก่อนเด้ทางศิลปะของบ้านกัวดินเนาะ เป็นศิลปะที่ว okay, ่าเก้าแก่ที่ก่อฮักษาแปบบเอกลักษณ์ของส่วนเผ่าของขาเจ้าเนาะอาเกียมติดตามสวมด้วกันเลยเอาเนน่กเียกันเลยก็เทอนเทอล่ะที่นี่จะิงเจะท้งย่ง I'm Thank you. Thank you. Thank you.